เงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตร โดยสำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี กฎหมายที่เกี่ยวข้อง พระราชกฤษฎีกาเงินสวัสดิการ เกี่ยวกับการศึกษาของบุตรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการเบิกจ่ายเงินสวัสดิการ เกี่ยวกับการศึกษาของบุตรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้มีสิทธิ์ หมายความว่า ข้าราชการหรือลูกจ้างประจำ ซึ่งได้รับเงินเดือนหรือค่าจ้างประจำ จากเงินงบประมาณรายจ่าย งบบุคลากร ของกระทรวง ทบวง กรม สอง ลูกจ้างชาวต่างประเทศซึ่งมีหนังสือสัญญาจ้าง ที่ได้รับค่าจ้างจากเงินงบประมาณรายจ่าย และสัญญาจ้างนั้นมิได้ระบุเกี่ยวกับการได้รับเงินสวัสดิการ เกี่ยวกับการศึกษาของบุตรไว้เป็นพิเศษ สาม ผู้ได้รับบำนาญปกติ หรือผู้ได้รับบำนาญพิเศษ เพราะเหตุทุพพลภาพ และทหารกองหนุนมีเบี้ยหวัด เว้นแต่ข้าราชการการเมือง หรือข้าราชการตำรวจชั้นพลตำรวจ ซึ่งอยู่ในระหว่างรับการศึกษาอบรม ในสถานศึกษาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก่อนเข้าปฏิบัติหน้าที่ราชการประจำ สถานศึกษาของทางราชการ หมายความว่า หนึ่ง มหาวิทยาลัย หรือสถาบันอุดมศึกษาที่เรียกชื่ออย่างอื่น ในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ หรือส่วนราชการอื่น หรือที่อยู่ในกำกับของรัฐ สอง วิทยาลัย หรือสถานศึกษาที่เรียกชื่ออย่างอื่น ซึ่งมีฐานะเทียบเท่าวิทยาลัย ในสังกัด หรืออยู่ในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการ หรือส่วนราชการอื่นที่กพรับรองคุณวุฒิ สาม โรงเรียนในสังกัด หรืออยู่ในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการ มหาวิทยาลัย วิทยาลัย องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล กรุงเทพมหานคร เมืองพัทยา หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น ที่มีกฎหมายจัดตั้ง และให้หมายความรวมถึง โรงเรียนที่เรียกชื่ออย่างอื่น ที่มีการจัดระดับชั้นเรียนด้วย สี่ โรงเรียนในสังกัด หรืออยู่ในกำกับของส่วนราชการอื่น หรือองค์การของรัฐบาลที่กพรับรองคุณวุฒิ ห้า โรงเรียนในสังกัดส่วนราชการที่กระทรวงการคลังกำหนด หก สถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ที่มีการจัดระดับชั้นเรียน ในสังกัดส่วนราชการ สถานศึกษาของเอกชน หมายความว่า หนึ่ง สถาบันอุดมศึกษาเอกชนตามกฎหมาย ว่าด้วยสถาบันอุดมศึกษาเอกชน สอง โรงเรียนในระบบตามกฎหมาย ว่าด้วยโรงเรียนเอกชน บุตรของผู้มีสิทธิ์ต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย บุตรที่เกิดขึ้นมานั้น ย่อมถือว่าเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของมารดาเสมอ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งห้าสี่หก บุตรที่เกิดจากบิดามารดาที่จดทะเบียนสมรสกันเท่านั้น จึงจะถือว่าเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของบิดา ทั้งนี้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งห้าสี่เจ็ด เด็กเกิดจากบิดามารดาที่มีได้สมรสกัน จะเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมาย ต่อเมื่อบิดามารดาได้สมรสกันในภายหลัง หรือบิดาได้จดทะเบียนว่าเป็นบุตร หรือศาลพิพากษาว่าเป็นบุตร ข้อกำหนดเกี่ยวกับบุตร ต้องมีอายุครบสามปี แต่ไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี โดยการนับลำดับบุตร เบิกได้เพียงคนที่หนึ่งถึงคนที่สาม ให้นับเรียงตามลำดับการเกิดก่อนหลัง ไม่ว่าจะเป็นบุตรที่เกิดจากการสมรสครั้งใดก็ตาม ไม่รวมถึงบุตรบุญธรรม และบุตรที่ได้ยกให้เป็นบุตรบุญธรรมของผู้อื่น กรณีผู้มีสิทธิ์ยังไม่มีบุตร หรือมีบุตรยังไม่ถึงสามคน ต่อมามีบุตรแฝด ซึ่งทำให้จำนวนบุตรเกินสามคน ให้ผู้นั้นมีสิทธิ์รับเงินสวัสดิการสำหรับบุตรแฝดทุกคน แต่บุตรแฝดนั้นต้องเป็นบุตรที่เกิดจากคู่สมรสในกรณีที่ผู้มีสิทธิ์เป็นชาย หรือเป็นบุตรของตนเอง ในกรณีที่ผู้ที่มีสิทธิ์เป็นหญิง กรณีผู้มีสิทธิ์มีบุตรเกินสามคน และต่อมาบุตรคนใดคนหนึ่ง ในจำนวนสามคน ตาย กายพิการ หรือเป็นคนไร้ความสามารถ เสมือนไร้ความสามารถ วิกลจริต หรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ ก่อนอายุครบ ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ ให้ผู้นั้นมีสิทธิ์รับเงินสวัสดิการของบุตรเพิ่มขึ้นอีก โดยให้นับบุตรคนที่อยู่ลำดับถัดไปก่อน การใช้สิทธิ์เบิกเงินสวัสดิการ ให้ยื่นใบเบิกเงินสวัสดิการ ตามแบบที่กรมบัญชีกลางกำหนด พร้อมหลักฐานการรับเงินของสถานศึกษา ต่อผู้มีอำนาจอนุมัติ โดยหลักฐานการรับเงินของสถานศึกษา อย่างน้อยต้องมีรายการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ชื่อสถานที่อยู่หรือที่ทำการของสถานศึกษาของผู้รับเงิน สอง วันเดือนปีที่รับเงิน สาม รายการแสดงการรับเงินระบุรายละเอียดแต่ละรายการ สี่ จำนวนเงินทั้งตัวเลขและตัวอักษร ห้า รายมือชื่อของผู้รับเงิน กรณีที่สถานศึกษามีข้อตกลงกับธนาคารในการรับชำระเงิน ให้ใช้ใบแจ้งการชำระเงิน และหรือใบเสร็จรับเงิน ของสถานศึกษาด้วย กรณีหลักฐานการรับเงินสูญหาย ให้ใช้สำเนาซึ่งผู้รับเงินของสถานศึกษารับรองมายื่นเบิกได้ กรณีหลักฐานการรับเงินเป็นภาษาต่างประเทศ ให้มีคำแปลภาษาไทย ซึ่งมีรายการ หนึ่งถึงห้า ด้วย และผู้ใช้สิทธิ์รับรองคำแปล กรณีหลักฐานการรับเงินที่มีลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ต้องมีรายการ หนึ่งถึงสี่ ด้วย สถานศึกษาต่างประเทศออกหลักฐานการรับเงินตามหลักสูตร เอ็ม โอ ยู ให้สถานศึกษาในประเทศรับรองรายการที่เรียกเก็บค่าใช้จ่ายตามหลักสูตรที่กำหนดระบุภาคการศึกษาปีการศึกษาและให้มีคำแปลภาษาไทยด้วย การยื่นเบิกเงินค่าการศึกษาบุตรกรณีคู่สมรสเป็นผู้มีสิทธิ์ทั้งสองฝ่ายให้คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ใช้สิทธิ์เบิกเงินสวัสดิการสำหรับบุตรทุกคนแต่เพียงฝ่ายเดียวโดยต้องรับรองในใบเบิกเงินสวัสดิการว่าตนเป็นผู้ใช้สิทธิ์เบิกเงินสวัสดิการแต่เพียงฝ่ายเดียวกรณีคู่สมรสอยู่ต่างส่วนราชการผู้เบิกหรือมีการเปลี่ยนส่วนราชการผู้เบิกหลังจากที่มีการใช้สิทธิ์เบิกเงินสวัสดิการไปแล้วคู่สมรสฝ่ายที่เป็นผู้ใช้สิทธิ์เบิกเงินสวัสดิการต้องแจ้งขอให้ส่วนราชการเจ้าสังกัดหรือส่วนราชการผู้เบิกบำนาญหรือเบี้ยหวัดแจ้งการใช้สิทธินั้นให้ส่วนราชการเจ้าสังกัดของคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งทราบและส่วนราชการที่ได้รับแจ้งดำเนินการตอบรับตามแบบที่กรมบัญชีกลางกำหนดกรณีคู่สมรสประสงค์จะเปลี่ยนแปลงผู้ใช้สิทธิเบิกเงินสวัสดิการให้ผู้ประสงค์จะใช้สิทธิเบิกเงินสวัสดิการอีกฝ่ายหนึ่งนั้นแจ้งขอให้ส่วนราชการเจ้าสังกัดพร้อมหลักฐานแสดงความยินยอมของคู่สมรสเพื่อให้ส่วนราชการนั้นแจ้งการใช้สิทธิดังกล่าวให้ส่วนราชการเจ้าสังกัดของผู้ใช้สิทธิเบิกเงินสวัสดิการเดิมทราบและให้ส่วนราชการที่ได้รับแจ้งดำเนินการตอบรับตามแบบที่กรมบัญชีกลางกำหนด การยื่นใบเบิกเงินสวัสดิการให้กระทำภายในกำหนดกรณีที่สถานศึกษาเรียกเก็บค่าการศึกษาเป็นรายภาคเรียนให้ยื่นเบิกภายในหนึ่งปีการศึกษานับแต่วันเปิดภาคเรียนแต่ละภาคกรณีที่สถานศึกษาเรียกเก็บเงินค่าการศึกษาครั้งเดียวตลอดปีให้ยื่นเบิกภายในหนึ่งปีการศึกษานับแต่วันที่เปิดภาคเรียนที่หนึ่งของปีการศึกษาหากพ้นกำหนดเวลาให้ถือว่าหมดสิทธิ์ในการยื่นเบิกเงิน กำหนดเวลาการยื่นใบเบิกเงินสวัสดิการไม่ใช้บังคับกรณีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผู้มีสิทธิ์ถูกสั่งพักราชการหรือถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนและปรากฏภายหลังว่าได้รับเงินเดือนให้ยื่นใบเบิกเงินสวัสดิการภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่กรณีถึงที่สุด สอง ผู้มีสิทธิ์มีความจำเป็นต้องขอผ่อนผันต่อสถานศึกษาในการชำระเงินล่าช้าให้ยื่นใบเบิกเงินสวัสดิการภายใน สามสิบ วันนับแต่วันออกหลักฐานการรับเงินของสถานศึกษา สาม ผู้มีสิทธิ์มีบุตรกู้ยืมเงินจากกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาให้ยื่นเบิกเงินสวัสดิการภายใน เก้าสิบ วันนับแต่วันที่ออกหลักฐานการรับเงินของสถานศึกษา ปีการศึกษากำหนดโดยกระทรวงศึกษาธิการ ส่วนราชการเจ้าสังกัด หรือที่กำกับมหาวิทยาลัย องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล กรุงเทพมหานคร เมืองพัทยา และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีกฎหมายจัดตั้ง หรือองค์กรของรัฐบาล การยื่นขอเบิกเงินค่าการศึกษาของบุตร ผู้มีสิทธิ์ยื่นต่อผู้มีอำนาจอนุมัติ ณ หน่วยงานต้นสังกัด หรือส่วนราชการผู้เบิกบำนาญหรือเบี้ยหวัดแล้วแต่กรณี เว้นแต่กรณีไปช่วยปฏิบัติราชการ ให้ยื่นใบเบิกณส่วนราชการที่ไปปฏิบัติราชการ กรณีพ้นจากราชการหรือถึงแก่กรรมก่อนจะใช้สิทธิ์ ให้ยื่นใบเบิกณส่วนราชการผู้เบิกบำนาญหรือเบี้ยหวัด หรือสำนักงานที่รับราชการครั้งสุดท้ายแล้วแต่กรณี กรณีถึงแก่กรรมให้ทายาทตามกฎหมาย หรือผู้จัดการมรดกเป็นผู้ยื่น การอนุมัติให้เบิกจ่ายเงินสวัสดิการ ส่วนราชการในราชการบริหารส่วนกลาง ให้เป็นอำนาจของหัวหน้าส่วนราชการระดับกรม หรือผู้ที่หัวหน้าส่วนราชการระดับกรมมอบหมาย ซึ่งดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าประเภททั่วไป ระดับชำนาญงาน หรือประเภทวิชาการระดับชำนาญการ หรือเทียบเท่า หรือผู้มียศตั้งแต่พันโท นาวาโท นาวาอากาศโท หรือพันตำรวจโทขึ้นไป ส่วนราชการในราชการบริหารส่วนกลางที่มีสำนักงานอยู่ในภูมิภาค หรือแยกต่างหากจาก กระทรวง ทบวง กรม หัวหน้าส่วนราชการระดับกรม จะมอบหมายให้หัวหน้าสำนักงานเป็นผู้อนุมัติ สำหรับหน่วยงานนั้นก็ได้ ส่วนราชการในราชการบริหารส่วนภูมิภาค ให้หัวหน้าส่วนราชการผู้เบิกเป็นผู้อนุมัติ การเบิกเงินสวัสดิการของผู้ที่หัวหน้าส่วนราชการระดับกรมมอบหมาย ให้หัวหน้าส่วนราชการระดับกรม หรือผู้ที่หัวหน้าส่วนราชการระดับกรมมอบหมายเป็นผู้อนุมัติ หัวหน้าส่วนราชการระดับกรม หัวหน้าสำนักงานสำหรับราชการในราชการบริหารส่วนกลาง ที่มีสำนักงานอยู่ในภูมิภาคแยกต่างหากจากกระทรวง กรม ผู้ว่าราชการจังหวัด หรือหัวหน้าส่วนราชการสำหรับราชการในราชการบริหารส่วนภูมิภาคให้ตนเองเป็นผู้อนุมัติ การจ่ายเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตร บุตรที่ศึกษาในสถานศึกษาของทางราชการ ในระดับอนุบาลถึงอนุปริญญาหรือเทียบเท่า และหลักสูตรนั้นแยกต่างหากจากหลักสูตรระดับปริญญาตรี ให้ได้รับเงินบำรุงการศึกษาเต็มจำนวนที่ได้จ่ายไปจริง ระดับปริญญาตรี ให้ได้รับเงินบำรุงการศึกษาเต็มจำนวนที่ได้จ่ายไปจริงแต่ทั้งนี้ต้องเป็นไปตามประเภทและไม่เกินอัตราที่กระทรวงการคลังกำหนดกรณีศึกษาในหลักสูตรระดับปริญญาตรีจะต้องเป็นการศึกษาระดับปริญญาตรีเป็นหลักสูตรแรกเท่านั้นสถานศึกษาของเอกชนระดับไม่สูงกว่ามัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าให้ได้รับเงินค่าเล่าเรียนเต็มจำนวนที่ได้จ่ายไปจริงระดับอนุปริญญาหรือเทียบเท่าและหลักสูตรแยกต่างหากจากหลักสูตรปริญญาตรีให้ได้รับเงินค่าเล่าเรียนครึ่งหนึ่งของจำนวนที่ได้จ่ายไปจริงระดับปริญญาตรีให้ได้รับเงินค่าเล่าเรียนครึ่งหนึ่งของจำนวนที่ได้จ่ายไปจริงแต่ทั้งนี้ต้องเป็นไปตามประเภทและไม่เกินอัตราที่กระทรวงการคลังกำหนด เงินบำรุงการศึกษาหมายความว่าเงินประเภทต่างๆที่สถานศึกษาของทางราชการเรียกเก็บตามอัตราที่ได้รับอนุมัติจากกระทรวงศึกษาธิการส่วนราชการเจ้าสังกัดหรือที่กำกับมหาวิทยาลัยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลกรุงเทพมหานครเมืองพัทยาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีกฎหมายจัดตั้งหรือองค์กรของรัฐบาล เงินค่าเล่าเรียนหมายความว่าเงินค่าธรรมเนียมการเรียนหรือค่าธรรมเนียมต่างๆซึ่งสถานศึกษาของเอกชนเรียกเก็บตามอัตราที่สถานศึกษากำหนด ประเภทและอัตราการจ่ายเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตรตามหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่กคศูนย์สี่สองสองจุดสาม ทับวสองห้าเจ็ดลงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กำหนดอัตราเงินบำรุงการศึกษาและค่าเล่าเรียนระดับอนุบาลถึงระดับปริญญาตรีเริ่มตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไปและตามหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่กคศูนย์สี่ศูนย์แปดจุดห้า ทับวสองสอง ลงวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กำหนดประเภทและอัตราเพิ่มสถานศึกษาเอกชนอาชีวศึกษาประเภทเทคโนโลยีสารสนเทศและการศึกษา